ทุกคนรู้ว่ากระเทียมนั้นมีประโยชน์ แต่แม่ดิมอะไม่ชอบกินกระเทียม
ตอนแรกแม่คิดว่ามันไม่อร่อย เพราะมันคือกระเทียม แต่พอได้ชิมแล้ว เออ มันอร่อย
แม่ดูมีความสุขในการกินกระเทียมมากขึ้น เพราะ B-Garlic เป็นกระเทียมที่มีความหวานจากธรรมชาติ ไม่เผ็ดและไม่ฉุนอีกด้วย ดีมจึงเลือก B-Garlic ให้แม่ทานทุกวันค่ะ
มันทำให้แม่กินง่ายขึ้น แถมสุขภาพดีขึ้นด้วย
เราลองแล้ว แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
ให้ B-Garlic ดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับฟุกสาวิตรีสารวัฒน์นะคะ ใน Shop on Air สินค้าดีราคาประหยัดที่นี่ที่เดียวเราส่งฟรีด้วยนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรื่องของสุขภาพนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าตอนนี้นี่นะคะก็มีกระแสเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เรากำลังระมัดระวังกันอยู่ เราก็ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ อยู่ในที่ชุมชนอยู่ในที่แออัดเนี่ยก็ไม่ต้องไปนะคะ ก็เป็นวิธีการที่ปกป้องตัวเองแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราทำได้นั่นคือการรับประทานค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพนั่นก็คือกระเทียมดำคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเคยเห็นหรือบางท่านอาจจะไม่เคยเห็น วันนี้ค่ะเรามีกระเทียมดำ B-Garlic นะคะมาในโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากๆค่ะคุณผู้ชมไปดูโปรโมชั่นกันก่อนโปรโมชั่นของเรานะคะหนึ่งกล่องใหญ่เนี่ยให้ไปนี่นะคะหนึ่งกล่องใหญ่จะมีทั้งหมดหกกระปุกด้วยกันราคาปกติของกล่องใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าคุณจะได้มากกว่านั้นเพิ่มเติมไปอีกคุณจะได้รับกระเทียมดำ B-Garlic ไปอีกห้ากระปุกราคา หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า บาทยังไม่พอค่ะคุณได้แบบซองพกพาเดินทางไปที่ไหนหรือว่า พกพาง่ายๆสามารถที่จะพกพาไปได้ด้วยอีกสามซองด้วยกันขนาด ยี่สิบ กรัมนะคะราคา สามร้อย บาทรวมมูลค่าทั้งหมด สองพันหกร้อยหกสิบห้า บาทวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเราส่งฟรีทั่วประเทศที่นี่ที่เดียวนะคะเก็บเงินปลายทางก็ได้ไม่มีขั้นต่ำค่ะโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เก้า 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 ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะอ่ะมารู้จักกับกระเทียมดำดีกว่ากระเทียมดำหรือว่า B-Garlic วันนี้ที่เรานำเสนอค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นสีดำๆแบบนี้ทานง่ายมากๆไม่ฉุนอร่อยทานง่ายทานเล่นก็ได้ทานเป็นอาหารก็ได้ทานคู่กับอาหารที่คุณทานอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันคุณประโยชน์ของเขาสารอาหารของเขาเนี่ยค่ะสรรพคุณของเขาเนี่ย ดีกว่ากระเทียมสดถึง สิบสาม เท่า ซึ่งผ่านการผลิตโดยโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะคะ เป็นสินค้าส่งออกระดับสากลและได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆด้วยยอดขายของปีที่แล้วกว่า สามร้อย ล้านบาทคุณผู้ชม ถ้าเกิดดีจริงยอดขายต้องตามมา อายุน้อยร้อยล้านกับแบรนด์นี้นะคะ ที่เราพูดถึงเลยเนี่ยเจ้าของแบรนด์เขาได้มาเรียบร้อยกับอายุน้อยร้อยล้านนะคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของ B-Garlic กระเทียมดำเนี่ยคุณผู้ชมปกตินี่นะคะ คนที่เขาดูแลตัวเองเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ากระเทียมนั้นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากๆ ถ้าทำได้เราต้องทานกระเทียมเนี่ยสักเล็กน้อยนะคะในหนึ่งวันนะคะ แต่ว่ากระเทียมดำเนี่ย มีสรรพคุณมากกว่ากระเทียมสดถึง สิบสาม เท่า เราจะไปทำความรู้จักกับ B-Garlic กันค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนพดาอธิกาคำภู ประธานกรรมการบริษัทนพดาโปรดักต์ผู้สร้างสรรค์ผู้พัฒนากระเทียมดำ B-Garlic ครับ บริษัทที่สืบต่อกันมาจากคุณปู่มาถึงคุณพ่อมาถึงตัวผม เราสืบทอดกันมาประมาณ สาม gen แล้ว สาม gen เนี่ยร่วมๆ สี่สิบ ปี เราอยู่ใน loop ของกระเทียม เราเห็นที่มาที่ไปของกระเทียม เราเห็นยุคของกระเทียมราคาตกต่ำมากๆ เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน เราเรารู้ถึงปัญหาเราเลยอยากพัฒนาและเพิ่มมูลค่าให้กับกระเทียมไทย กระเทียมลำพูน กระเทียมภาคเหนือเราครับ โดยเฉพาะกระเทียมดำของจังหวัดลำพูนเนี่ยเราอยากเพิ่มมูลค่าให้กับกระเทียมไทยเรา โดยเฉพาะกระเทียมของจังหวัดลำพูนให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เพื่อแก้ปัญหาเกษตรกร แก้ปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำ ผลผลิตล้นตลาด เราอยากทำให้กระเทียมไทย กระเทียมดำของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักในตลาดสากลทั่วโลก ครั้งแรกเลยเนี่ยผมเริ่มจากเรามีหม้อหุงข้าวใบหนึ่ง เอากระเทียมมาใส่ในหม้อหุงข้าวพัฒนากันไปเรื่อยๆ จากหม้อหุงข้าวหนึ่งใบ ห้าใบ สิบใบ จนวันหนึ่งเนี่ยผมมีหม้อหุงข้าวทั้งหมด หกสิบ กว่าใบ อยู่ในอยู่ในโกดังอยู่ในโรงงานแบบดั้งเดิม เครื่อง Black Garlic Machine ของเราเนี่ยเป็นเครื่อง เป็นเครื่องที่สามารถควบคุมได้ทั้งความร้อนและความชื้น ให้มีความเสถียรภาพ เหมาะสำหรับการผลิตกระเทียมดำให้ได้รสชาติตามที่ต้องการ ให้ได้ความแห้งตามที่ต้องการ ความชื้นตามที่ต้องการ เป็นที่ต้องการกับตลาดโลกครับ คุณค่าทางอาหารของกระเทียมดำ B-Garlic เนี่ยแตกต่างจากกระเทียมสดถึง สิบสาม เท่า สารสำคัญในตัวกระเทียมดำเนี่ย peak ขึ้นไป มากกว่ากระเทียมสดถึง สิบสาม เท่า โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอส เอ ซี S-Allyl L-Cysteine รสชาติคือหวานอมเปรี้ยว ทานง่ายไม่เผ็ดไม่ฉุน ไม่มีการร้อนและระคายเคืองในกระเพาะอาหาร สามารถทานกระเทียมดำได้เหมือนผลไม้อบแห้งทั่วๆไป แตกต่างจากกระเทียมสดเนี่ยที่ไม่สามารถทานแบบทานสดๆเหมือนทานเล่นๆได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะเราไปดูมาตรฐานในเรื่องของการผลิตนะคะ แล้วก็ B-Garlic เนี่ยเขาได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะมากกว่า สามร้อย ครัวเรือนนะคะถือว่าเป็นการตอบแทนสังคม แล้วก็เป็นการนำกระเทียมสดนะคะจากไร่ของเกษตรกรตามจังหวัดต่างๆ ทางภาคเหนือที่เราเห็นภาพค่ะนำมาต่อยอดแล้วก็กลายเป็นกระเทียมดำนำนวัตกรรมนะคะมาจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็ทางแบรนด์เนี่ยเขาเขาได้เข้าไปศึกษาว่าทำอย่างไรให้เราได้ทานกระเทียมสดในรูปแบบที่ทานง่ายมากขึ้นแล้วก็มีรสหวานนั่นก็คือการนำกระเทียมสดนั้นเขาไปบ่มนะคะด้วยเครื่องบ่ม Black Garlic Machine ค่ะตอนแรกอย่างที่ เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยได้บอกว่าบ่มด้วยหม้อหุงข้าวบ่มไปบ่มมาเนี่ยเก็บเงินได้แล้วก็ไปซื้อเครื่องนะคะชื่อว่า Black Garlic Machine ค่ะจาก หกสิบถึงเก้าสิบ วันที่ต้องบ่มเนี่ยตอนนี้เหลือเพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้น ทำให้เรานะคะได้ทานกระเทียมดำแบบนี้กระเทียมสดเป็นกระเทียมสีน้ำตาลเป็นกระเทียมอะไรเงี้ยใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ วันนะคะก็นำมาทานได้ให้สุขภาพที่ดีต่อร่างกายได้อย่างเต็มที่อ่ะ ปกติแล้วเนี่ยอ่ะจริงๆนะที่บ้านเนี่ยจะเป็นคนที่ทานกระเทียมแบบนี้แต่ว่าเราทานไม่ได้มากหรอกค่ะเราทานไม่ได้มากทานได้เม็ดเม็ดหนึ่งอ่ะเม็ดหนึ่งอย่างน้อยแต่จะไปสองเม็ดเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันมันเผ็ดแล้วก็มันฉุนแล้วก็โอ๊ยไม่เอาดีกว่าแล้วรู้สึกบางคนก็ไม่อยากทานแต่วันนี้มาในรูปแบบใหม่มาในรูปแบบกระเทียมดำที่เป็นแบบกระปุกแล้วได้คุณประโยชน์หรือว่าสารอาหารหรือสรรพคุณเนี่ยมากกว่าถึง สิบสาม เท่าของกระเทียมสดทั่วไปไม่ฉุนนวัตกรรมใหม่แบบนี้นะคะทำให้กระเทียมเนี่ยได้คุณประโยชน์เยอะขนาดนี้ B-Garlic หนึ่งหัวหรือว่าหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งก้อนแบบเนี้ยนะคะทานง่ายมากเลยนะคะคุณประโยชน์ของเขาเทียบเท่ากระเทียมสด สิบสาม หัวด้วยกัน คุณผู้ชมอาจจะเห็นจากไกลๆแต่ว่าวันนี้พอเห็นใกล้ๆแล้วแล้วก็กลิ่นของเขาชวนทานมากๆแล้วก็ทานง่ายเราสามารถทานเล่นได้แล้วได้คุณประโยชน์จากกระเทียมถึง สิบสาม เท่าหรือ สิบสาม หัวถ้าจะให้เราทานกระเทียมสด สิบสาม หัวเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆวันนี้ หนึ่งหัวนะคะของ B-Garlic เท่ากับกระเทียมสดถึง สิบสาม หัวด้วยกันแล้วไปดูสารอาหารที่เราได้กันสารอาหารที่ได้นะคะจากกระเทียมดำแบบนี้เราจะได้นะคะกรดอะมิโนไปถึง สิบแปด ชนิดแล้วก็มีโปรตีนนะคะมีเอนไซม์ เอส โอ ดี มีสารโพลีฟีนอลแล้วก็มีสาร เอส เอ ซี ที่หาได้จากกระเทียมดำเท่านั้นอันนี้แหละค่ะเป็นสารที่เขาบอกว่ามี antioxidant ที่สูงมากๆมีส่วนช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตมีส่วนช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันของร่างกายมีส่วนช่วยในเรื่องของการอักเสบของร่างกายมีส่วนช่วยในเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะได้มีผลนะคะที่เขาบอกว่าไปทดสอบจากห้องปฏิบัติการกลางนะคะคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ว่ามีส่วนประกอบเหล่านี้อยู่จริงๆนะคะเราจะได้เห็นใบ certificate เยอะแยะมากมายมาดูกันดีกว่าว่ามันน่าทานยังไงค่ะ คือปกตินะคะเราจะต้องนำกระเทียมไปประกอบอาหารหรือทานสดถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆวันนี้ง่ายมากๆค่ะกระปุกแบบนี้ที่คุณผู้ชมจะได้ไปอยู่แล้วนะคะกระปุกแบบนี้ไปดูกระปุกเขาก่อนแค่กระปุกก็แบบน่าทานละนะคะแค่ดูแบบนี้นี่แบบนี้ค่ะนี้เลยมี คิว อาร์ Code ด้วยมีมาตรฐานเรียบร้อย อยนะคะมี จี เอ็ม พี มีฮาลาลเรียบร้อยเลยมีวันเดือนปีที่ผลิตนะคะง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่แบบนี้ ในนี้นะคะก็จะมีในกระปุกเนี่ยจะมีทั้งหมดหกสิบกรัมด้วยกันนะคะวันนี้โปรโมชั่นของเราเนี่ยคุ้มค่ามากๆคุณผู้ชมค่ะจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลย คุณผู้ชมก็สามารถที่จะทานเล่นได้เขาเหมือนผลไม้ทานเลยแล้วกันนะคะ คือทานง่ายมาก หวาน แล้วก็มีรสชาติและเนื้อสัมผัสคล้ายๆกับลูกพรุน ทานง่ายอร่อยมาก ความฉุนของกระเทียม เบาบางแทบไม่มีเลยคุณผู้ชมทานง่ายมากๆแล้วก็ไปทานคู่กับ เอ่ออาหารที่เราทานอยู่ได้นะบางคนชอบทานสลัดก็ไปโรยหน้ากับสลัดบางคนชอบทานข้าวผัดก็ไปทานกับกับข้าวผัดก็ได้หรือบางคนชอบทานอาหารที่เลี่ยนๆมันๆขาหมูอะไรแบบเนี้ยง่ายมากคุณผู้ชมไม่ต้องไปปอกกระเทียมอะไรอีกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทานง่ายจริงๆคือใครที่ทานอาหารเลี่ยนๆสามารถทานได้บางคนบอกว่าแล้วจะทานยังไงล่ะทานปริมาณแค่ไหนล่ะถึงจะเพียงพอนี่เอาไปโรยหน้าสปาเกตตี้ก็ได้นะ ไปประกอบอาหารอะไรหลายๆอย่างที่เราชอบทานอยู่แล้วสเต็กก็ได้นะหรือว่าบางคนบอกว่าอยากทานที่แบบเป็นสลัดเป็นอะไรแบบเนี้ยได้ไหมได้หมดเลย เนี่ยได้หลายอย่างพิซซ่าก็ได้นะคะ รสชาติดีทีเดียวแล้วก็มีความหวานอยู่ในอยู่ในลิ้นตลอดเนี่ยขณะที่พูดนะคะก็ได้รสชาติหวานๆมาตลอดทานง่ายอร่อยด้วย ทานยังไงต่อวันมีคนคงตั้งคำถามว่าเอ๊ะจะทานยังไงต่อวันเท่ากับกระเทียมสดหรือเปล่าเพราะแค่หนึ่งหัวก็ยากแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าคุณทานเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายของคุณนี่นะคะประมาณ สามถึงสี่ หัวต่อวันแต่ว่าใครที่อยากดูแลตัวเองเป็นพิเศษเนี่ยก็แนะนำว่า หกถึงแปด หัวนั่นเองก็เลยจัดโปรโมชั่นมาอย่างนี้ค่ะโปรโมชั่นของเราวันนี้คุ้มค่ามากๆหนึ่งกระปุกเนี่ยมีทั้งหมดหกสิบกรัมด้วยกันวันนี้กล่องใหญ่ของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้กล่องใหญ่มันมีทั้งหมดหกกระปุกราคาของกล่องใหญ่นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้คุณลืมราคานี้ไปเลยเพราะว่าคุณจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณจะได้เพิ่มเติมไปมากกว่านั้นที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเนี่ยได้ไปทั้งหมดเลยได้กระปุกหกกระปุกที่อยู่ในกล่องใหญ่ยังไม่พอได้ไปเพิ่มอีกห้ากระปุกนะคะยังไม่พออีกค่ะได้แบบซองไปอีกสามซองทานกันไปยาวๆพกพาไปก็ได้หรือว่าบางคนอาจจะอยากเก็บไว้วันเดือนปีที่ผลิตมีบอกอยู่แล้วเก็บไว้ได้นานเลยทีเดียวนะคะทานง่ายแป๊บเดียวก็หมดรับรองเชื่อได้เลยนะคะนำไปแบ่งกันที่บ้านรับรองว่าต้องติดใจอย่างแน่นอนรสชาติเนี่ย ต้องบอกว่ามันเนื้อสัมผัสคล้ายๆกับเราทานผลไม้อบแห้งมีรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายนะคะรางวัลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมนะคะจากประเภทธุรกิจนวัตกรรมจาก เอส พี เอ รางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี จังหวัด รางวัลสุดยอดนวัตกรรมจากหน่วยงานของรัฐบาลและก็เอกชน นอกจากนี้ก็ยังได้รับเครื่องหมายต่างๆ อย. ฮาลาลเรียบร้อยนะคะ ฮาลาลเนี่ยกว่าจะได้ยากมากนะคะ บอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ได้ฮาลาลมาต้องบอกว่าคุณผู้ชมต้องผ่านการคัดสรรคัดเลือกมาเป็นอย่างดีนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเรื่องของมาตรฐานการผลิตด้วย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ พี หรือ จี เอ็ม พี แล้วก็รวมไปถึง เอช เอ ซี ซี พี นั่นเองนะคะ ก็ได้นวัตกรรมเรื่องของการที่นำนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนำมาผลิตกับกระเทียมไทยที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกว่า สามร้อย รายนะคะ ในภาคเหนือให้กระเทียมของเราเนี่ยมีประโยชน์มากขึ้นถึง สิบสาม เท่า หนึ่ง หัวเท่ากับ หนึ่ง หัวของ B-Garlic เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง หัวของกระเทียมสดถึง สิบสาม หัวด้วยกันเห็นภาพง่ายมากเรารู้อยู่แล้วว่ากระเทียมเนี่ยมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมาย แต่มันทานยากใช่ไหม วันนี้มาเป็น B-Garlic เป็นกระเทียมดำแล้วทานง่ายได้ประโยชน์มากกว่าเดิมถึง สิบสาม เท่ากรดอะมิโนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ยอดขายการันตีถึง สามร้อย ล้านบาทของปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอยากให้เห็นรีวิวจากลูกค้าที่ทาน B-Garlic เนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับมาเป็นอย่างดีนะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวานทานได้ ตอนนี้สายเข้าเยอะมากคุณผู้ชมรีบโทรเข้ามานะคะ ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เก้า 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 เราส่งฟรีที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ โทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีรางวัลการันตีเยอะแยะมากมายเราเห็นอยู่แล้วตามท้องตลาด จะบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเราเคยเห็นแต่ว่าเอ๊ะไม่มีใครมาการันตีให้เราได้เห็น วันนี้เรามีผู้ที่ใช้จริง มาบอกความรู้สึกที่ได้รับประทานไปเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะชื่อหนูนะคะอายุขึ้นเลขสี่แล้วค่ะตอนนี้ก็จะมีความกังวลเรื่องของคอเลสเตอรอลค่ะเพราะว่าด้วยอายุนะคะแล้วก็การเผาผลาญของร่างกายหรืออะไรประมาณนี้ค่ะมันเลยทำให้คอเลสเตอรอลเนี่ยค่อนข้างจะสูงปกติก็จะมีเอ่อเคยได้ยินนะคะเขาบอกว่ากระเทียมเนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของคอเลสเตอรอลก็พยายามทานอยู่นะคะแต่ด้วยที่กระเทียมมันจะมีกลิ่นฉุนมากค่ะถ้าเป็นกระเทียมสดอ่ะแล้วมันก็ต้องกินวันหนึ่งก็ต้องหลายเม็ดอะค่ะก็สู้กลิ่นไม่ไหวจริงๆค่ะตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะหาอย่างอื่นมาทดแทนแล้วก็เมื่อวันก่อนเห็นพี่ที่ออฟฟิศอะค่ะเขาทานกระเทียมดำก็เลยอยากจะรู้ว่ากระเทียมดำเนี่ยมันจะรสชาติดีกว่าไหมหรือว่าจะช่วยเรื่องอะไรเราได้บ้างอะค่ะ อืมทานง่ายมากเลยค่ะแล้วก็กลิ่นไม่ฉุนด้วยค่ะ รสชาติมันจะคล้ายๆลูกพรุนนะคะอร่อยนะคะอันเนี้ยถ้าให้ทานเล่นทั้งวันอะทานได้เลยค่ะ
คุณพ่อเป็นเบาหวานค่ะอาจจะทานกระเทียมอยู่แล้วค่ะ แต่กระเทียมที่ทานเนี่ยจะเป็นตัวกระเทียมโทน แล้วซึ่งเราเนี่ยไปเห็นมาว่ามีกระเทียมโทนเนี่ยที่เป็นตัวสีดำทางเราอะค่ะ ก็เลยไปหามาว่าตัวกระเทียมโทนสีดำเนี่ยมันมีประโยชน์กับร่างกายยังไงค่ะ พอมาเจอตัวนี้นะคะ เราก็เอาตัวนี้ค่ะ ให้คุณพ่อทาน พอคุณพ่อทานแล้วอะค่ะ คุณพ่อก็รู้สึกว่าอร่อยทานได้ไม่เบื่อ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
เป็นภูมิแพ้อากาศครับตื่นเช้ามาก็จะจามแล้วก็มีน้ำมูกใสๆออกมาปกติทานกระเทียมครับแต่เป็นกระเทียมที่เอามาปรุงอาหารครับ ได้ลองกินกระเทียมดำตัวนี้แล้วครับ รู้สึกว่ากินง่ายแล้วก็อร่อย แล้วก็ยังช่วยดูแลเรื่องภูมิแพ้ได้ด้วยครับ
B-Garlic กระเทียมดำ นวัตกรรมใหม่เพื่อยกระดับกระเทียมไทยสู่สากล บรรจุอยู่ในกระปุกสวยหรู ให้คุณได้ประโยชน์จากกระเทียมดำแบบเต็มๆ ด้วยวิธีการผลิตที่ให้กระเทียมดำมีรสชาติหวาน ทานง่าย สามารถนำไปประกอบอาหารหรือทานเล่นได้ตามต้องการ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ B-Garlic กระเทียมดำหนึ่งกล่องบรรจุ หก กระปุก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ให้คุณจ่ายแค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่หมด รับเพิ่มทันที B-Garlic กระเทียมดำอีก ห้า กระปุก และยังได้รับเพิ่มอีกกับแบบซองไปอีก สาม ซองเลยค่ะ ทั้งหมดนี้จากปกติ สองพันหกร้อยหกสิบห้า บาท แต่วันนี้คุณจ่ายแค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ โทรเลย ศูนย์สอง แปดสองหก เจ็ดเก้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คุณผู้ชมคะคุ้มค่ามากๆเลยอ่ะมาดูแบบซองแบบซองเนี่ยยี่สิบกรัมด้วยกันนะคะนี่ให้คุณผู้ชมเห็นสักนิดหนึ่งในนี้ในแบบซองนี้นะคะความพิเศษของเขาคือมีเปลือกอยู่ด้วยแบบนี้ แกะง่ายมากแบบนี้เลยนะคะแกะง่ายแกะง่ายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สามารถพกพาได้ทานง่ายนะคะทานง่ายนี่ทาน อร่อยค่ะแล้วได้ความรู้สึกเหมือนแบบ ทานผลไม้อบแห้งทานลูกพรุน ไม่ฉุน หวานรสชาติดี ทานคู่กับสลัดก็ได้ ทานเล่นก็ได้ คนที่อยากดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะดูแลแบบทุกๆวันอยู่แล้วก็ สามถึงสี่ หัวต่อวันแต่ถ้าอยากดูแลเป็นพิเศษนะคะก็ หกถึงแปด หัว ง่ายมากสำหรับ B-Garlic นะคะกระเทียมดำเนี่ยอย่างฟุกอ่ะฟุกก็รู้สึกว่าเอ๊ะฟุกก็ทานกระเทียมสดได้ทานธรรมดาได้แต่ฟุกจะไม่ทานหนึ่งหัวแน่นอนแต่วันนี้ทำให้ทานได้หลายหัวแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยเป็นความรู้สึกแบบเดียวกันกับฟุกนะคะก็ถือว่า เป็นอะไรที่ทานง่ายแล้วก็มีสารอาหารสำคัญกว่ากระเทียมสดถึง สิบสาม เท่าด้วยกันสารอาหารสำคัญของเขาไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดมีโปรตีนมีเอนไซม์มีสารโพลีฟีนอลนะคะแล้วก็มีสาร เอส เอ ซี ซึ่งถือว่ามีสาร antioxidant ที่สูงมากๆและมีอยู่ที่ในเฉพาะกระเทียมดำเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยนะคะว่าคุณได้รับสรรพคุณหรือประโยชน์ที่มาจากกระเทียมมากถึง สิบสาม เท่าไปจริงๆยอดขายถล่มทลายวันนี้มาในรายการเราจึงมาโปรโมชั่นพิเศษอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ครอบครองแล้วก็ได้ทานอาหารที่ดีมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บไปด้วยกันนะคะแล้วก็มีมาตรฐานรับรองหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอย.ไม่ว่าจะเป็นฮาลาลมาตรฐานในเรื่องของการผลิตรางวัลเนี่ยที่ได้รับมาเยอะแยะมากมาย จี เอ็ม พี เรื่องของโรงงานที่ผลิตก็ได้รับมาตรฐานเป็นที่เรียบร้อยรางวัลการันตีเยอะแยะมากนะคะคุณผู้ชมอ่ะโปรโมชั่นของเราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกล่องใหญ่เนี่ยมีหกกระปุกด้วยกันกระปุกหนึ่งมีเอ่อ หกสิบ กรัม คุณจะได้ไป หก กระปุกนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้คุณจ่าย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณจะได้เพิ่มเติมไปอีก นั่นคือเอ่อขนาด หกสิบ กรัมเนี่ยไปอีก ห้า กล่องด้วยกัน แล้วก็ขนาดซองนะคะ เป็นแบบซองเนี่ยขนาด ยี่สิบ กรัมเนี่ยไปอีก สาม ซอง ก็พกพาไปได้ เก็บไว้ได้นานเลยนะคะคุณผู้ชม ก็สามารถทานเล่นก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ทานได้นะคะ หรือจะไปทานคู่กับอาหารก็ทานได้ ดูแลตัวเอง คนที่เป็นเบาหวานทานได้ ผู้ใหญ่ทานได้นะคะ คนที่แบบดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองก็ หกถึงแปด หัวต่อวัน ทานง่ายมากๆเลย อร่อยด้วย ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยขนาดนี้นะคะ สำหรับกระเทียมดำ B-Garlic คุณผู้ชมก็โทรไปแล้วกัน ตอนนี้สายเข้าเยอะมากเท่ากับเราลดถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เก้า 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 โทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราส่งฟรีที่นี่ที่เดียวด้วย คุณผู้ชมอย่าลืมโทรไปวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ฟุกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
B-Garlic กระเทียมดำ นวัตกรรมใหม่เพื่อยกระดับกระเทียมไทยสู่สากล บรรจุอยู่ในกระปุกสวยหรู ให้คุณได้ประโยชน์จากกระเทียมดำแบบเต็มๆ ด้วยวิธีการผลิตที่ให้กระเทียมดำมีรสชาติหวาน ทานง่าย สามารถนำไปประกอบอาหารหรือทานเล่นได้ตามต้องการ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ B-Garlic กระเทียมดำหนึ่งกล่อง บรรจุ หก กระปุก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ให้คุณจ่ายแค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่หมด รับเพิ่มทันที B-Garlic กระเทียมดำอีก ห้า กระปุก และยังได้รับเพิ่มอีกกับแบบซองไปอีก สาม ซองเลยค่ะ ทั้งหมดนี้จากปกติ สองพันหกร้อยหกสิบห้า บาท แต่วันนี้คุณจ่ายแค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ โทรเลย ศูนย์ สอง แปด สอง หก เจ็ด เก้า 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ